บ่มันจะมาลองป่นเห็ดโคนญี่ปุ่นดูจะเป็นไงบ้าง รอชมต่อไป ว่าทุ่งนากำลังเข้ากำลังเขียว ปลาซิวอ่าวก็หลายๆสละ ปลาเค็งน้อย บ่อนวับอยู่ นกนกนก นกนกนก ปลาซิวออก เขากำลังเขียวงาม กำลังขึ้น หาใส่เบ็ดกบนี่มีกบบ่แถวนี้ ไก่สิสุกแล้วเฮ็ด
ไฟอุ่นแล้วไหมล่ะ ตั้งให้ให้มันอุ่นๆมันมาจากโรงพักไปกินข้าวกัน
ลองดูจะอร่อยเปล่าเห็ดโคนญี่ปุ่น
ไข่อร่อย
ตำน้ำพริกเห็ดโคนญี่ปุ่น นี่เรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ป่นเห็ดโคนญี่ปุ่น หอม กินกับข้าวเจ้าบ่เข้ากันปานใดเดะ
แต่ก่อนเอาข้าวเหนียวมากินเนาะ พ่อเขาก็ว่า กินข้าวแล้วมันเปลืองใหญ่เลยเอา เขาทำไงเลย ถ้าคนจะกิน มันยังเด็กน้อยอยู่เขาก็ว่า เลี้ยงพวกนี้